ENS นะครับ Ethereum Name Service จาก stop loss 4 จุด427 นะฮะ เลื่อน stop loss ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะฮะ ขึ้นมาที่ 500 แล้วกันนะฮะ 500 หรือ 501 ประมาณ 501 นะฮะ Rebuy ENS stop loss 501 501 โอเค ถือต่อ stop loss เลื่อนขึ้นมาที่ 501 ตัวนี้ก็จะเป็น 26 วันที่ 26/9/222 ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เขาอาจจะงงนะฮะ ซื้อที่ 371 แต่ว่า stop loss ที่ 501 ไอตัว stop loss ตัวนี้จะเป็นตัวที่ protect กำไรเรานะฮะ นั่นหมายความว่าถ้าหลุด 501 เราก็ขาย พอขายปุ๊บมันก็จะกลายเป็นกำไรช่องกำไรระหว่าง 371 จนถึง 500 เนี่ยนะฮะ โอเค ก็ดูราย week ไปเรื่อยๆครับ มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวที่ยังพอกู้หน้ากู้ตาได้นะฮะ ตัวอื่นยับหมดนะฮะ